วันนี้จะนำทุกท่านไปชมบ้านห้างรห้านะครับ จุดนี้เป็นทางเดิน จากวัดสว่างอารมณ์ของเมืองนครชุม เพื่อที่จะไปยังบ้านห้างรห้า เส้นทางที่เดินผ่านจะมี สะพานเหล็ก อาจจะมีเสียงดัง นะครับ ให้ท่านได้เห็นว่านี่คือสะพานเหล็กนะครับ สาธิตการทำเสียงไปพร้อม เราจะไปชมบ้านห้างรห้า หรือที่เรียกว่าบ้านพะโป้นะครับ โดยที่จุดที่ผมเดินอยู่ตรงนี้จะเรียบคลองสวนหมาก มุมนี้คือมุมเรียบคลองสวนหมากนะครับ ข้างวัดสว่างอารมณ์ ในส่วนของคลองสวนหมากก็จะ อยู่ใน นวนิยาย ครับชั่วฟ้าดินสลาย ซึ่งพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเกิดของ ครูมาลัยชูพินิจด้วยนะครับ จะเห็นป้ายเขียนไว้ถนนรห้า ครับ ถนนซอยบ้านห้างรห้า หมู่ที่หกตำบลนครชุม ทางเดินก็จะเป็นทาง ทางตันถ้าเข้ามาฝั่งนี้นะครับ ให้ท่านได้ มาชมในมุม มองไปก็จะเริ่มเห็น บ้านห้างรห้าตั้งอยู่ที่รถกำลังถอยมา แล้วก็เห็นส่วนโค้งที่เป็นทางโค้งของคลองสวนหมากมุมนี้พอดี อดีตนั้นก็มีน้ำไหลเชี่ยวไหลน้ำใสครับ เป็นเส้นทางลำเลียงซุง ครับ การค้าไม้ในอดีตนะครับลำเลียงไม้ ลำเลียงไปทางฝั่งนี้นะครับ เพื่อลงไปยังแม่น้ำปิ่งแล้วก็ต่อไปยัง ศูนย์กลางการค้าไม้ในอดีตก็คือที่นครสวรรค์ เมื่อเดินมาร้อยเมตรเศษๆครับ ก็จะเริ่มเผยให้เห็นตัวบ้าน ครับที่เป็นบ้านห้างรห้า ในเรื่องของชื่อบ้านห้างรห้านะครับ เกิดจากการที่บ้านหลังนี้ครับเคยเจริญรุ่งเรืองใน สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นบ้านที่มีการค้าไม้ เป็นห้างสำหรับค้าไม้ครับ ตรงกับช่วงเวลาของสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วเมื่อพระองค์ท่าน รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้น ครั้งที่สอง ครับมาที่นี่ ผ่านมาทางนี้นะครับผ่านมาพื้นที่คลองสวนหมาก เสด็จประพาสต้นผ่านมา จึงเป็นที่มาของชื่อว่าบ้านห้าง รอห้า ครับให้ท่านได้ตั้งคำถามกันจนถึงปัจจุบันนี้ทำไมชื่อบ้านห้าง รอห้าครับ เรามาสำรวจพื้นที่โดยรอบนิดหนึ่งครับ จะเห็นว่ามีป้าย ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ประวัติ ของบ้านห้างไว้ด้วยเผื่อท่านมาท่องเที่ยวจะได้มาศึกษาข้อมูลด้วยนะครับ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าบ้านพระโป้เนื่องจากเจ้าของ ชื่อพระโป้พอพานสระอะ สระโอปอปาไม่โทพระโป้นะครับ เป็นกะเหรี่ยงในกำกับ ของอังกฤษในยุคสมัยที่อังกฤษเข้ามายึดครองพม่านะครับ สำหรับบ้านห้างรอห้าหลังนี้ครับ เป็นบ้านทรงยกสูงนะครับ สองชั้น แบบไทยผสมตะวันตก หลังคาเป็นแบบปั้นหยาประยุกต์นะครับหลังคาปั้นหยา ในส่วนเชิงชายด้านบนก็มีการฉลุ ไม้ เป็นลายหยดน้ำ ประกอบไว้สวยงามนะครับ พื้นที่รอบๆเราจะเห็นการปลูกกล้วยนะครับเป็นสวนกล้วย ในยุคสมัยที่ พระโป้เข้ามาค้าไม้นะครับพระโป้เป็นน้องชายของ พญาตะกาหรือแซพอ พญาตะกาเป็นพี่ชายท่านเข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาทำไม้ประมาณปีพศสองสี่หนึ่งแปดครับ เข้ามาทำไม้ก่อนแล้วก็พระโป้ก็ได้ทำกิจการป่าไม้ต่อจากพี่ชายนั่นเอง ในส่วนของพระโป้กับแซพอหรือพญาตะกาสองท่านนี้ เป็นผู้ที่มีส่วนในการ ทำเรื่องขอบูรณะ ซ่อมแซม พระบรมธาตุนครชุม ครับ ที่สันนิษฐานเดิมว่าเป็น เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือดอกบัวตูม แล้วปัจจุบันก็เป็นเจดีย์ทรงมอญพม่าที่เราเห็นในปัจจุบัน ในส่วนของ พระบรมธาตุนครชุม สำหรับบ้านห้างรอห้านะครับจะเป็นบ้าน ที่มีขนาด เจ็ดคูหา ครับความกว้างก็ประมาณยี่สิบเมตร ความลึกของบ้านอยู่ที่ประมาณสิบเมตรครับ กว้างยี่สิบลึกสิบเมตรมีสองชั้น แต่ละชั้นแบ่งเป็นสี่ห้องมีห้องทำงาน ของพระโป้นะครับ ลักษณะชั้นบนชั้นล่างแบ่งเหมือนกันครับสี่ห้อง มีบันไดขึ้นด้านหน้าบันไดด้านหลัง ครับบันไดก็มีลูกกรง ข้างบันได เป็นแบบแจกันครับ ในส่วนของ ด้านหน้าเราจะเห็นระเบียงยื่นครับ ข้างหน้าด้านบนโดยเฉพาะด้านบนจะเห็นระเบียงยื่น เมื่อยืนมองไปจะข้ามจะมองข้ามไปเห็นฝั่งตลาดนครชุม ในอดีตนะครับแล้วก็มองเห็นโค้งน้ำของ คลองสวนหมาก ภาพด้านบนจะเห็นเชิงชายที่เป็นลายหยดน้ำฉลุไม้ แบบไทยผสมตะวันตกครับ เมื่อเรา เดินเข้ามาชมจะเห็นสภาพที่น่าสนใจหลายอย่างครับ เสาด้านล่างเป็นไม้สักบ้านหลังนี้ทั้งหลัง สร้างด้วยไม้สักนะครับเสาด้านล่างที่รองรับเป็นไม้สักเนื้อดี นี่คือบ้านที่อยู่มา ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ให้ได้ชมบ้านห้างรอห้า เป็นบ้านในยุคสมัย รัชกาลที่ห้า พระองค์เคยเสด็จประพาสต้นมาที่นี่ผ่านมาทางนี้คลองสวนหมาก ในการเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองนะครับ สำหรับพระโป้นั้นนะครับหรือเจ้าของบ้านก็ได้ซื้อบ้านต่อมาจากพญาราม ครับซึ่งพญารามเป็นตำแหน่งของเจ้าเมืองที่กำแพงเพชรในสมัยก่อนนั้นนะครับก็คือ พญารามรณรงค์สงคราม ครับซื้อต่อมาแล้วก็เริ่มทำการค้าไม้ในปีสองสี่สองเก้า ครับ พระโป้เสียชีวิตในปีสองสี่หกศูนย์ ก็ช่วงรัชกาลที่หกครับ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องครับ เราชมโครงสร้างไปด้วยกัน ได้เห็นภาพภาพส่วนโครงสร้างของ บ้านห้างรอห้านะครับ เดินผ่านสวนกล้วยไปด้วยกันนะครับ จะเห็น บรรยากาศ ในสมัยก่อนชัดเจนนะครับ เห็นความรุ่งเรืองความสวยงามสง่าของบ้าน ครับ ในส่วนของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับ จะถูกบันทึกไว้ใน หนังสือทุ่งมหาราช ของครูมาลัยชูพินิจ ท่านก็หาอ่านติดตามหาอ่านได้นะครับ ปัจจุบันที่บ้านห้างรอห้ายังถูก รักษาไว้ครับ ให้ได้ชมเรื่องราว หลังจากพระโป้เสียชีวิต สองสี่หกศูนย์ ก็มีบริษัทซึ่งไม่ทราบชื่อชัดเจนนะครับได้ทำการค้าไม้ต่อเนื่องมา อีกเป็นเวลาสามสิบปีนะครับ หลังจากนั้น เมื่อไม้เริ่มน้อยลงหมดลงไป ก็จึงถูกทิ้งร้างไว้ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการบูรณะเพิ่มเติมใดๆเนื่องจาก เจ้าของก็รักษาไว้ครับแต่ว่าไม่ได้ เข้ามาบูรณะครับมีเฉพาะเรื่องราวที่ได้ เล่าขาน อยู่ในหนังสือทุ่งมหาราชนะครับ ทุ่งมหาราชของครูมาลัยชูพินิจ ทุ่งมหาราชครูมาลัยชูพินิจแล้วก็อยู่ใน นวนิยาย ชั่วฟ้าดินสลายก็มีชื่อของพระโป้ ซึ่งพระโป้ก็มีตัวตนจริงๆนะครับ แต่ว่าในนิยายก็จะเป็นการแต่งขึ้นมา ครับนี่คือ บ้านห้างรอห้า ครับไม้สักทั้งหลังครับ เป็นไม้สักทนสภาพจนมาถึงปัจจุบัน ก็มีเรื่องราวเล่าต่อมานะครับว่า หลังจากที่พระโป้เสียชีวิตก็มีการ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้เป็นปีนะครับมีการสวดทุก เจ็ดถึงแปด วัน ก็จะมีชาวกะเหรี่ยงหรือชาวเขาที่นับถือกัน เดินทางมาเป็นหมู่คณะเพื่อมา ไหว้ และทำพิธีศพครับ โดยการเดิน รอบ โลงศพของพระโป้ที่นี่นะครับ เราจะเห็นโครงสร้างที่ เป็นสถานที่ห้างในอดีตก็คือสถานที่ทำการค้า ครับ เดินมามุมนี้จะเห็นส่วนที่เป็นบันได ครับ เสาขนาดใหญ่ ครับคอเสาด้านล่างเป็นเสาที่รองรับน้ำหนัก ครับ มีทั้งหมดเจ็ดห้องนะครับ ป้ายขาวๆที่เห็นนั้นคือในอดีตก็จะเขียนว่า ห้ามขึ้นครับ มีอยู่ยุคหนึ่งที่สามารถขึ้นไปได้เนื่องจากสภาพยังอยู่ในสภาพดี แต่ถึงจุดหนึ่งก็ผุพังตามฤดูกาลไอ้ตามโทษครับตามกาลเวลา ครับ บ้านพับโป้ บ้านห้างโรห้า ครับ หลังคาแบบปั้นหยา ห้องฝั่งนี้ครับคือห้องทำงานของพระโป้ ซึ่งชั้นบนชั้นล่างจะเหมือนกันครับฝั่งนี้คือห้องทำงาน ด้านหลังคือห้องพิธีเหมือนห้องพระนะครับ ส่วนห้องด้านโน้นมุมขวาหลังครับ เป็นห้องที่เรียกว่า ห้องของ โรงช้างครับก็คือในอดีตที่นี่จะมี บ่าวไพร่นะครับเป็นมอญเป็นลาวเป็นกะเหรี่ยงเป็นไทย มาดูแลช้าง แล้วก็เมื่อย้อนกลับไปไม่นานจากรูปถ่ายเดิมสมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้น สองข้างของบ้านจะมีบ้านหลังเล็กสองข้าง แล้วก็มีทางเดินเชื่อมหากัน ครับ ผมแทรกภาพลายฉลุ ประดับ เชิงชายให้ท่านได้ชมด้วยนะครับ เผื่อได้เก็บข้อมูลไว้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ได้เล่าให้ท่านฟังถึงบันได ว่ามีลูกกรง ที่เป็นแบบแจกัน ตรงนี้ก็ผุพังไปตามฤดูโทษครับผุพังตามกาลเวลาขออภัยด้วยนะครับ จะพูดผิดอยู่บ่อยๆครับแล้วก็ ไม้ฉลุที่เป็นลายหยดน้ำ ครับก็หล่นลงมาบนพื้นนี้ชิ้นหนึ่ง ครับ เรื่องราวของ บ้านห้างรอห้า ก็นำมาบอกเล่าท่านนะครับตั้งอยู่ที่คลองสวนหมาก ถ้าจะเข้ามาชมก็ถึงตลาดนครชุม ขับรถมาที่ตลาดนครชุมแวะเข้ามา ข้ามคลอง มาที่จอดรถที่วัดสว่างอารมณ์ ที่จอดรถสะดวกสบายเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยแล้วก็เดินเลียบคลองสวนหมาก เพื่อมาชมบ้านห้าง สำหรับครูมาลัยชูพินิจครับได้เขียนถึง บ้านห้างรอห้า ครูเขียนตอนที่อายุของครูมาลัยชูพินิจห้าสิบปีก็คือปีสองสี่เก้าเก้า ครับซึ่ง นวนิยายที่โด่งดังก็คือ เรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ครับที่มีชื่อพระโป้ปรากฏใน นวนิยายด้วยครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ครับให้ หลายๆจังหวัดให้หลายๆพื้นที่ที่มีบ้านเรือนเก่าๆ ครับ ได้ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ รักษาไว้เท่าที่จะทำได้ ให้นานที่สุด ก่อนที่เรื่องราวจะหายไป ครับ เราจะ กลับมาชมเรื่อยๆก่อนที่สภาพบ้านจะทรุดโทรมมากไปกว่านี้ และก็ไม่หลงเหลือในอนาคต ครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของบ้านห้าง รอห้า ตำบลนครชุม อำเภอเมือง กำแพงเพชร